ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนักสะสม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมารีวิว ขายเหรียญ ชนิด2บาทสีเงิน ปีพ.ศ. 2551 ถ้าหากว่าเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ หรือนักสะสม ทุกคน ต้องการ จะสะสมเหรียญ2บาท ปีพ.ศ. 2551 นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามา ราคา ก็ขึ้นอยู่กับคนซื้อคนขาย คนสองคนเท่านั้น ตกลงกันถ้าจะ ซื้อขายกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ